ชักช้า
กาก ไม่ต้องแบบเข้าปุ๊บแล้วมันขึ้นโอ้ คอมกากว่ะไอ้ก็เลย
เดี๋ยวก็คลิก
คลิกพล่อง เดี๋ยวปล่อยให้เลย
อ่า
mission คนเดียวเลย อี ซื้อเสื้อผ้า ซื้อปืนซื้อเสื้อผ้าเออ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องทำแล้ว mission เสริม เป็น mission หลัก
เอามา
จ้ะ อ้าวมาเริ่มตรงนี้เนี่ยนะ
โอ้
โอ้เย่
เอ้ย
พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
เอ้ยโดดข้างหลังได้ไหมเนี่ย
เชื่อ
เออ
เอ้ย
อ้าว เอ้ยเดี๋ยวลอยได้ ไปละไปไหน
ไปคลิกขวาเอ้ยเปิดเปิดเปิดไอ้นี่โทรศัพท์
อ่าไปนะ
แล้วก็ไปนี่โอ้โหป้าก็หลบหลบเก่งจริงไปร้านขายปืนอะที่มันเด่นอยู่อันเดียว
นี่ดูเทคนิคการขับรถ
ถุย
นี่ปาดปาด นี่มันต้องชนเอาชนไม่ได้
ไม่มันชนเสร็จแล้วมันก็ต้องโอ้
เออ นึกว่า
โอ้
ไม่ระเบิด นี่มันต้องขับซิ่ง
ซิ่งเหรอ รถตำรวจอยู่ไหนยิงแม่ม
เอ้ยชน
อีโอ้โห
ปาดหน้าโหปาดหน้า
ไม่ทัน ไอ้ร้านนี้คุ้นๆ รถตำรวจรถตำรวจ
เออ
โอ้
เหินฟ้า
ให้ตายเหอะ
ปาดอย่าอย่าขับเลนคนอื่น
อีอย่าอย่าเล่น
อืมปาดปาดปาดหน้า ปาด
อย่าเออ
ปาดปาด เอ้ยไปแล้ว
เออโอ้เป็นไรกันเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดี
อืม
ต้องทวงตังค์คืน
เอาหนูใช้ร้านค้าอยู่เหรอมานี่ ปรับ
เอ้ยโอ้โห
ปรับ ปรับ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 มาก่อคดีให้แล้วจัดการกันเองแล้วกันเอาแนวแนว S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  E ไปไหนละ ตับตับตับ อื้อ ตับ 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 ตับตับ ตับ อุ้ยรถไฟไหม้ โอ้โห ข้างนอกกอเอ้ยข้างนอกไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หืม
เอ้ยลืมเอ้ยเอาสไนไงวะ
สุดบอกแล้วไง ปืนพวกนี้มันปืนเด็กน้อย
อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามั่ง
เรา
ใช้สูตรไอ้นี่ใช่ไหม สูตรอะไรวะ สูตรเวลโพเขียนว่าเลสล็อกใช่ป่ะ
ฮะ
สูตรเลสล็อกใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาดอีกสูตรหนึ่ง เอื้อตู้โอ้โหใคร ใครน้อยใครลอยใครลอยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เอ้ย
เป็นไรอ่ะ
ไม่ตายอ่ะ
เอื้อเป็นไรอ่ะ
เออเอ้ยสิบสิบแปดวิเร็ว
มาเออ
โอ้
มามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยโอ้โห
ตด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 เนี่ยมึงเมื่อกี้มันเหตุสุวิสัย
เหรอ
อืม เมื่อกี้มันเหตุสุวิสัยนะตดตด
เออ
แป๊บแมว มาแล้วโอ้ปืนในตำนาน
โอ้โหอยากได้ปืนดูโอ
ตับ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 
นี่นี่มันต้องใช้ปืนนี้
โอ้เงินเงินเงินเอาไม่ใช่
ลบ
เฮ้ยโอ้โห ใครใครใช้
บอกแล้วมันต้องใช้ปืนในตำนาน
เฮ้ยพิมพ์สูตรอะไรวะ
มันเป็นปืน
เฮ้ยพิมพ์สูตร <laughs> สูตรอะไร
มันเป็นปืนมันไม่ใช่สูตร
สูตรอะไร โอ้โหไม่เอามา
เอาเองปืนอะไร เป็นสุดยอดปืน
เปิดนี่ ล็อกแมนปืนล็อกแมน
ล็อกแมนกาก
ล็อกบัสเตอร์
ล็อกแมนกาก
ล็อกบัสเตอร์โอ้โห
โอ้
อะไรนะอะไร ล็อกบัสเตอร์
ล็อกล็อกแมนมันกาก
ล็อกบัสเตอร์ ล็อกบัสเตอร์
เอ้ยโอ้โห ว่ายน้ำ
ล็อกบัสเตอร์
หลบหลบ
อีเดี๋ยว ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ออกบัสเตอร์เออ ล็อกแมนมันกากไง ล็อกแมนมันกาก แน่แน่กดว้าวลูสโต ไม่ได้
บายเพื่อนบายแจ้
โอ้ย
บายแจ้
เท่ ตายตาย ไม่ได้เล่นกันแล้ววันนี้
บายแจ้
mission mission คืออะไร ตูม
จะบอกให้ไม่ได้ปรับ damage ไว้
ตูม อ้าว
ไม่ตายหรอก
ตูม อีไม่มันเลย เออทำ mission ทำ
บายแจ้
mission ทำ mission โอ้ย ปับ ไป
บายแจ้
โอ้ยอย่า อะไรอะไรวิ่งใส่กำแพง
บายแจ้
บ่ายแจ้อะไร
เอ้ยโอ้โหฟอลโล่อีก
บ่ายแจ้เออ โดนคู่ บ่ายแจ้ มาหาถึงที่เลยแล้วบ่ายแจ้โอ้ย
เอ้ย
บ่ายแจ้โอ้ย ลอยลอย บ่ายแจ้
เออ
ยืนตรงนั้นเนี่ยเออ บ่ายแจ้
เอ้ยโอ้โหหัวแตก
บ่ายแจ้ อะไรอะไร
เราเราต้องหยุดไว้
ไปเถอะไปไปกาดเออ ไปกาดอมอรี่เหอะ วุ้มบ่ายแจ้ บ่ายแจ้
เอ้ยโอ้โหจังหวะนี้
จังหวะนี้อะไร ไอ้หนู หนีไม่รอดหรอกกับล็อกบัสเตอร์เนี่ยโอ้ยรอดด้วย
บายแจ้
เออ ล็อกบัสเตอร์เออ
เออ
เอา ฮัลโหล
กระสุนสุดท้าย บายแจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกบัสเตอร์แอก อื้อ
เอา
ล็อกบัสเตอร์ตูม เคยเห็นว่าคนดิ้นลงน้ำอะล็อกบัสเตอร์ ล็อกบัสเตอร์เออ
เอ้ยโอ้โดดไม่ได้
ล็อกบัสเตอร์
เออ
เออ เฮ้ยมา นี่ ไฟจงไม้แจ้เลยไม่ได้ถามมันแล้วไม่ชั่น โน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 ล็อกอุ้ยล็อกได้ ล็อกบัสเตอร์
เขา เขาล้านแล้ว
What the อิช
เอ้ย
อิช ทุ่มเออ
เอ้ยมันจะค้างเอาเด้อ
ขนาดนั้นเองที่คนเขากำลังเลือกซื้อของกันอยู่
กูไปแล้ว เอ้ยอย่าตี
ตบตบ ตบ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 
เอ้ย
ตบ อืมแวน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  แวนโอ้ย
ไปอยู่แล้ว
คนคนเถื่อนเมืองเมืองเถื่อน
เอ้ย ช่วยด้วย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 
เอาวุ้ม เอาเฮ้ย อัก ช่วยด้วยเออ แอก
ไปแล้ว ยิงไม่โดน
เฮ้ยบ้านะ
เออ
โอ้ยกระโดดข้ามเออ
ไปแล้วบายแจ้
โอ้ย ไม่มีทาง
บายแจ้
ไม่มีทางเฟอร์รารี่อยู่ไหน เจอแล้วเจอเฟอร์รารี่แล้ว มา เอาให้ตาย อยู่ไหนละ ลักษณะว่าเอ็งจะไปทำ mission ไม่มีทาง เงียบด้วย นี่
บายแจ้
จงจงแจ้แจ้อะไร เห็นแล้วเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว
เอ้ยโอ้โห
เห็นลิบลี ตูมสสรุปว่าเราเป็นศัตรูกันเอง โอ้ โหด accessory ใหม่เลยเสาไฟฟ้าปักหลังรถ ใช่จริงๆด้วยแกไปทำ mission สินะ
ไปแล้วบายแจ้ เอ้ยมีอะไรตามมาข้างหลัง
เออ
อะไรแดงๆตามมา
เฮ้ยมา อ๋อ เอา
เอ้ย
ตามมาแล้วตามมาทวงบัลลังก์
บายแจ้
แจ้อะไร ใจแจ้เหรอโอ้ตูม โอ้ยร้อน แจ้อะไรนี่โอ้โห แจ้ แจ้
อี
แจ้
เอา
โอ้ติดแมปแจ้เออ
เออ
แจ้
เฮ้ยโก
แจ้ แจ้อะไร
จะทำ mission ไหนเนี่ย
ก็ทำไปดิ ก็แจ้ทำไม แจ้ อืมอืม แจ้แน่แจ้แน่ วันนี้แหละ อืม ต้องเคลียร์ข้างนอกก่อนนะ
โอ้โหข้างนอกใช้ปืนนี้ก็พอแล้ว
เออ เหมือนมีแสงอะไร
อย่า
เอ้ยโอ้โห อนุภาพทำลายล้าง ตั้ม
เออ
ติดแมป
ไปเต้น
ตั้ม ทำ mission เร็วๆจะไปแล้ว ใครเล่นทำไมเนี่ยโอ้เล่นกัน จงจงแจ้แจ้สนุกนักเหรอ ตูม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  ตูม อู้อู้จอแดงอู้จอแดง จอแดงแล้วอย่ายิงอย่ายิงจอแดงอยู่ อ๋อดิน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 
หลอดเลือด
ดิน
หลอดเลือดช่างน้อย
เออไปสบายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องส่ง <laughs> ไปทำอะไรในนั้นเนี่ย
ไม่ยิงไม่โดนแล้ว
ไม่โดน
เออ
ทำไม่ใช่ดิเฮ้ย
ก็
อะไร
หลบอยู่นี่ไง
อะไรตำรวจมา ตำรวจสมัยนี้เนี่ยโอ้
ไอ้บอกทำ mission
ก็ทำอยู่อะ
อันไหนไม่เห็นมีใครมา อยู่นู่น
ต้องมี
นะ ไอ้ไอ้เชี่ยนี่แม่งเกรียนนะ
โอ้ประตูเปิดแล้ว ประตูต้อนรับโอ้โหจอแดง ปัง เราคงต้องเปลี่ยนปืนกันแล้ว
โอ้ต้องต้องแชทแล้วไม่ได้แล้วไม่ว่า
แป้ง ระหว่าง ที่เขากำลังไอ้นี่อยู่ แล้วก็ยิงตุ้มอู้จอแดง
เออ อาร์ พี จี
ปุ้ม
เอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
อาร์ พี จี ระเบิด
จะเรียกฮอมายิงเออมายิงอะไร อ้าวทำไมฮอไม่มา
โอ้โอ้ โอ้
โอ้
แพ้เชื้อไฟเออ ตูม แพ้เชื้อไฟ เคยเห็นมาละตูมแพ้เชื้อไฟ
มันมีวิธีนะที่ไม่ให้ไอ้พวกนี้เข้ามา
ไม่รู้วิทงวิธีอะไรยิงแม่ม
เนี่ย
จัดคิวเดมอตูม
เนี่ย เนี่ยแค่เนี้ยแม่งก็ไม่กล้าเข้าแล้ว สองโลก
ตูม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดในตำนานเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยบูจอสัน โหดโหดโหด
เห็นไหมเห็นไหม
แต่แบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาไหมอ่ะเออ
หลับ
เฮ้ยนู่นอ่ะอีกคนนึงอ่ะเออ เอาไม่นอนอ่ะ ได้ข่าวว่าง่วงเมื่อคืนดูคนเกณฑ์ผีบ่อย
เออ
เฮ้ยเสร็จยังเนี่ย เออโหกว่าจะได้
โอ้โห
เหงือกแห้ง
แชทได้แชทได้แชท ได้แชทเฟซบุ๊กแล้ว
แชทอะไร
โอ้ยแชท แชท
อีมานี่
เปิด เปิดแชท
อย่างแรกเลยให้เล็งไปที่เพื่อนของเราแล้วก็ตูมก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฟิว ฟิว ฟิวเราต้องเล็งล่วงหน้าสองเซนนะ ตูมเทคนิคในการเล็งโอ้โห ถ้าถ้าถ้าเล็งเป็นนะฮะ เข้าฮอนเลยครับแล้วก็เลือกฮีโร่ดีวอลเลอร์ครับ
จุดจุด
ถ้าเล็งเป็น เลือกเลยฮะดีวอลเลอร์ ตูม คุณเนาไม่ทำ double kill เลยโอ้โห
โอ้ นี่ไงโอ้โหเอาระเบิดไปสอยนะ
ลาดิก้าตูม เฮ้ยฮอใครอ่ะ น่ายิงจัง ตูม
Thank you
ตรงนี้อีกโอ้โหตรงนี้อีกฮอเต็มไปหมดเลย ดีวอลเลอร์ นี่แหละใช่เลย ตูม mission fail your friend die
เออเอออะไร
<laughs> ใช่จริงๆด้วย
เอ้า
แสดงแสดงว่าอันนี้ระเบิดถูกทำลายที่มันจะไปเอาเออ เริ่มใหม่ ไปเอาเครื่องมือมาเอาใหม่เราต้อง defense ดีๆนะเว้ย
อ่า อืมเนี่ยนะมันมันจะเปลืองเวลาเพราะไอ้พวกไอ้เพราะไอ้แบบเนี้ย
งานนี้ต้อง อะไร
มันล็อกมงล็อกแมน
อืม แวบ ระหว่างที่เขากำลังยุ่งกับการใช้เล่น Facebook นะฮะ
อันนี้เครื่องบินใครเนี่ย
ครับเขากำลังยุ่งกับการเล่น Facebook อะคุณครับ คุณครับ คุณตกแล้วครับเอาไงดี โอ้ย
เออมีอะไรครับ
คุณตก เล่นเกมอยู่ได้อี
ก็บอกแล้ว
อ๋อร้อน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 
เออแล้วกูก็ตายแน่ เอ้ยเร็วมาช่วย
เป็นไรอ่ะ เออ
หลังหัก
เออ
เอ้ยโอ้โหเนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้ละ
มานี่มานี่ลุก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 อ่ะทำต่อ เล่นหุ้นต่อ หุ้น
นั่นค้างอีกแล้ว
อะไรอะไรค้าง
กูค้างอีกแล้ว
คอมกากว่ะ
บอกแล้วอย่าเล่น โอ้ไม่เชื่อ
เล่นอะไรเอาจริง
มันต้องโดดไปแชทที่ไกล
อือ คอม กาก
ๆหาที่แชทนะ
คอมกากจริง
เดี๋ยว ไม่ไหวแล้ว
ๆเอ้ย อ้ำอ๋อว้าว รู้สึกจอแดงๆนะเหมือนใครกำลังคิว ว้า โอ้
เอ้ยก็ยิงระเบิดไปดิ อุตส่าห์กันนะหา
จอมันแดงเหมือนมีใครยิง เข้าใจป่ะ
เนี่ยโอ้โหเอาระเบิดมากันนะหา เอาแล้วทหารที่ไหนหลุด กลับบ้านมา
เดี๋ยว ชัว ว่าชัววิโก้ตูมตาย เฮ้ยถึกโว้ย ตั้ม
โอ้ได้เวลาแชทบีบีแล้ว
เกิดอะไรขึ้น ตั้ม ตูม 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 กิ๊กกิ๊กวะเนี่ย
อ้าว โอ้ โอ้จอแดงเงี้ย
วิ่ง ตื้อ เจออันนี้แล้วก็วิ่งไป Come on baby เออ บายเปิดวิดีโอได้เหรอเนี่ย นี่โหปืนในตำนาน
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนวิทยุ นี่มันจังหวะอย่างนี้
นี่มันเอ็มเล็ก
นี่ นี่ต้องเปิดอย่างนี้โอ้โหเข้ากับสถานการณ์
เอ็มเล็ก เออ มีปืนอื่นไหมเนี่ย ปืนมันร้อนอ่ะ
อะไรปืนเห็นไหมปืนกาก นี่ยิงได้ตลอด
โอ้ เปลี่ยนแล้วกระสุนทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวดิ คนละแบบกัน อันนั้นมันต้องชาร์จ
ชาร์จเชิร์ตอะไร
กด อาร์ รัว
เออ
ๆเฮ้ยโอ้โหยิงยาก
ไปไปออกงานวัดที่ไหนวะเนี่ยเสียงแอคโคมาก
ไม่รู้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 
เออเออเออ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ เฮ้ยทำไมไอ้เครื่องนี้มันยิงไม่ได้เลย
กากไง
เออ double kill
โอ้ยนี่มันฮอเรา นี่ถึงเกาะซอมบี้แล้ว
แนวก็ซอมบี้
ก็นี่ไงเล่นถึงยังเกาะซอมบี้
งง
กากแสดงว่าไม่เคยเล่นเกาะซอมบี้ เคยเล่นยังเนี่ยตอนนี้ไปเมืองซอมบี้ โอ้ยร้อน
เออ
โอ้แสดงว่าเล่นไม่ถึงนะเราเนี่ยโอ้โห กลับไปเล่นใหม่เลย
เพิ่งเพิ่งเล่นถึงไงเนี่ยไอฉากเมื่อกี้ เออแล้วก็ลบไปเลย
ถุย นี่จบเกมมาแล้วสองรอบ
เฮ้ยอะไรแดงๆในแมปอะไรแดงๆไอ้ยิงทำไมเนี่ย
อ๋อ Mission fail your friend die
เออ
skip โหวตไปเร็วเร็วเร็วเสียเวลา
จะคลิปอะไรเล่า
skip
ไหนอะมีแต่คลิปอะ
เออ เย่ complete
โอ้ได้ทั้งสี่พัน
โอ้
ตังค์มีเป็นล้าน
พูดเหมือนน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้หน้ากาก Team Fortress เปล่าวะ
โอ้โหเดี๋ยวก็ ว้าว
เชด
อ้าวอะไรเนี่ย
นี่หน้ากาก Team Fortress นี่นี่โห
โอ้โห
หน้ากากคนลาว อือหือ
อืม
เนี่ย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  เอออยู่ไหนวะไอ้ก๊อฟ
อะไร
นี่นี่นี่โหดูเป็นไง
เห็นแล้ว อะไรเนี่ย
กดผิด upper body อ่ะอุ้ย อื้อหือ ลืมโหลดหมดลบเซนเซอร์เลย
อืม โอ้โหแล้วจะใส่หมวกเหรอ
ตามใจ อ๋อโอ้